สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้วันที่ 25 นะครับ วันจันทร์นะครับ เรามาเปิดตัวรถ New CX8 ตัวนี้ครับ รุ่นใหม่สีใหม่นะครับ 2.5 เบนซิน Exclusive Sunroof นะครับ เราไปชมรายละเอียดราคาออปชันนะครับ แคมเปญว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นเดิมนะครับ ค่อนข้างดีทีเดียวนะสำหรับออปชันนะครับ ตัวหลาย ๆ อย่างและอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เราไปชมรายละเอียดตัวรถอย่างละเอียดสำหรับรุ่นนี้กันเลยนะครับ เรามาชมด้านหน้าสำหรับ Mazda CX-8 นะครับ รุ่นใหม่นะครับ 2.5 เบนซิน Exclusive นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่
1,699,000 บาท
สำหรับแคมเปญในรถที่เปิดตัวนะครับสำหรับตัว CX-8 รุ่นนี้นะครับ แคมเปญนะครับจะมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับ
เบี้ยพิเศษ 1.99% นะครับ พร้อม Mazda Care 5 ปีนะครับ บวกค่าแรง 5 ปีนะครับ
ครับเรามาชมตัวด้านหน้านะที่เปลี่ยนขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะครับ ตัวนี้นะครับรุ่น 2.5 Exclusive นะครับ ตัวกระจังหน้าจะเปลี่ยนใหม่นะเป็นลายใหม่แล้วนะครับดูครับ เป็นสีดำเป็น No Black นะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับในรถตัว New CX-8 นะสำหรับตัวนี้นะเป็นสีทองนะครับ Platinum Quartz นะครับ ตัวในรุ่นใหม่ตัว CX-8 เนี่ย ตัวรุ่นที่แล้วจะไม่มีสีนี้นะครับ คือพูดง่ายตัว CX-8 ตัวนี้นะครับจะยกเลิกสีบรอนซ์เงินนะครับ จะไม่มีสีบรอนซ์เงินอีกแล้วนะครับสำหรับตัวด้านหน้านะครับ ระบบ safety ด้านหน้าจะมีตัว ไฟหน้าจะเป็นแบบ High Beam Control นะครับ สามารถปรับ ความสูงต่ำเองได้นะครับ คือพูดง่ายถ้าเกิด ไฟตัวนี้สามารถปรับความสูงได้ ถ้ามีรถสวนเข้ามานะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะปรับลงต่ำให้นะครับ อัตโนมัตินะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นตัว High Beam Control นะครับ ก็คือปรับทั้งสองฝั่งพร้อมกันนะครับสำหรับไฟหน้า ส่วนตัวที่เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับในรถตัว CX-8 ตัวนี้นะครับเห็นตัวเรดาร์นะครับตัวนี้จะมี MRCC อยู่แล้วนะครับ ในรถตัวท็อป Exclusive เบนซินตัวนี้นะครับ คือพูดง่ายก็คือรุ่นนี้รุ่นใหม่ปรับมาใหม่นะครับ จะมีตัว Stop and Go นะครับ คืออะไรนะครับ ตัวนี้ Stop and Go ก็คือ เวลาเราตั้งความเร็วนะครับ จากคันหน้าเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะออกตัวด้วยความเร็วเท่านั้นนะครับ คือพูดง่ายๆคือออกตัวตามคันหน้าและหยุด ถึงจุดหยุดนิ่งด้วยนะครับสำหรับตัว MIC ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ทำงานตั้งแต่ศูนย์ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวไฟหน้า ด้านหน้าจะเป็นไฟแบบ LED daytime นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าจะมีทั้งหมด 4 จุดนะครับสำหรับตัว เซ็นเซอร์ด้านหน้า สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับรุ่น Exclusive นะครับเบนซินตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวนี่ครับ Sunroof นะครับจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับสำหรับตัว Sunroof นะครับ ในรุ่นที่แล้วจะไม่มีนะครับ ส่วนตัวกล้องนะจะเป็นแบบ 360 องศานะครับสำหรับกล้องตัว รอบคันของตัว New CX8 ตัวนี้นะครับ ผมพามาชมข้างในนะครับ นี่ครับ สำหรับกุญแจนะครับ กุญแจของ New CX8 จะเป็นกุญแจแบบสมัยใหม่แล้วนะครับ จะเป็นแบบใหม่นะครับ ตัวนี้ ได้แบบกุญแจแบบใหม่ด้วยนะครับสำหรับตัว New CX8 นะครับ นี่ครับ สำหรับตัวนี่นะครับลำโพงนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพง Bose นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวในรุ่นเก่าของ Mazda นะครับ จะไม่ใช่ออโต้ทั้ง 4 บานแบบตัวนี้นะครับ ลำโพง Bose นะครับ จะเป็น 10 ลำโพงนะครับสำหรับ Bose เบาะหนัง Nappa เหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยน สีจะเป็นโทนสีดำนะครับ ตัวนี้ เบาะนุ่มเหมือนเดิมนะครับ memory เบาะ2ตำแหน่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับสำหรับตัว New CX8 รุ่น Exclusive นะครับนี่ครับ Sunroof นะครับแบบไฟฟ้านะครับสำหรับตัว CX8 ตัวนี้จะได้ Sunroof เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ จะได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เพิ่มเข้ามา รุ่น Exclusive รถค่อนข้างมีเยอะนะครับสำหรับในช่วงเปิดตัวตัวแรกนะครับ ตอนแรกนะครับจะได้รถรุ่น Exclusive นะครับ จะมีเยอะมาก นี่ครับ ตัวนี้จะเปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับ จะมีกล้องให้ 360 องศานะครับ Traction Control นะครับ ตัวนี้จะมีตัว Lane Keep ให้ด้วยนะครับ คือพูดง่ายๆคือถ้ารถเบี่ยงออกนอกเลนนะครับ ตัวพวงมาลัยจะหักกลับให้นะครับสำหรับตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ มีตัวรักษาเลนให้ด้วยนะครับสำหรับระบบ safety ตัวรุ่น SP Exclusive ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ไฟหน้านะจะเป็นแบบ High Beam นะครับ เราตั้งไปที่ออโต้ได้นะครับ ตัวจะปรับให้นะครับ ไฟหน้าจะปรับสูงต่ำให้ ถ้ามีรถสวนทางมานะครับ ไฟจะปรับขึ้นสูงให้อัตโนมัตินะครับสำหรับตัวไฟหน้าของตัว CX8 ตัวนี้ นี่ครับ หน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ TFT นะครับ จะเป็นเหมือนรถรุ่น Gen 7 แล้วนะครับ จะได้หน้าจอ TFT นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ค่าสวยงามนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะไม่แนะนำไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว MRCC นะครับ ตัวนี้จะปรับ ตั้งระยะห่างจากคันหน้าแล้วออกตัวตามคันหน้าด้วยนะครับสำหรับระบบนี้นะค่อนข้างดีนะครับ ระบบรุ่นที่แล้วจะไม่มีนะครับ หน้าจอวิวชิลนะครับ ตัวนี้จะสะท้อนเรือนไมล์ขึ้นกระจกตรงนี้นะครับ รวมถึงตัวจะบอกตัว lane guide ให้ด้วยนะครับ เวลา map แผนที่ขึ้นนะครับ นี่ครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ 8 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัว Wireless Charge นะครับ ตัวนี้จะมี Wireless Charge ได้ด้วยนี่ครับ New CX8 จะมี Wireless Charge แล้วนะครับ กระจกเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ไม่ต้องมา ปรับรถให้เสียเวลานะครับ นี่ครับ สวยงามนะมีไฟส่องหน้าทั้งสองฝั่งครับ ตัวไฟส่องที่หน้านะครับ นี่ครับ แต่ตัวรุ่นใหม่นี้ผมชอบมากเลย ตัวนี้จะมีซันรูฟไปด้วยนะ เปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้พร้อมตัว กันการหนีบด้วยนะครับ นี่ครับ เบาะคู่หน้าสวยนะครับ เป็นหนัง Nappa แต่เป็นออกโทนสีดำนะครับ ดูสวยหรูขึ้นเยอะเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวเบาะหนัง Nappa นะครับ ไฮไลท์นะครับสำหรับรถ ตัว CX8 รุ่น Exclusive นะครับ ไฮไลท์อยู่ที่เบาะหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเบาะแยกแล้วนะครับสำหรับ รุ่น Exclusive รุ่นใหม่เบนซินตัวนี้ครับเบาะแยกนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับรถ Exclusive นะครับ ใน CX8 จะเป็นตัวม่านหลังไฟม่านหลังจะเป็นแบบ manual นะครับ สามารถดึงได้ มีม่านหลังให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องติดเพิ่มนะครับ สำหรับในรุ่น Exclusive นะครับ เวลาขึ้นลงนะครับ ไม่มีตัวกั้นเหมือนตัวเดิมนะตัวเดิมจะมีตัวพนักคอนโซลกลางกั้นนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องมีแล้ว นะครับ ขึ้นลงได้เลยนะครับ เดินทะลุได้เลยนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับในรถ Exclusive นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นช่องเสียบ USB นะครับดูครับ ขนาด 2.5A นะครับ ชาร์จ iPad ได้เลยนะครับ ตัวนี้ไฟค่อนข้างเข้าแรงนะครับ ตัวรุ่นที่แล้วนะครับตัวช่องเสียบ USB จะมีเฉพาะด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาให้แล้วนะครับดูมีตรงนี้ให้ 2 ช่องสำหรับคนผู้โดยสารตอนหลังนะครับ นี่ครับ ส่องใส่แก้วน้ำวางได้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับสำหรับตัว New CX8 ตัวนี้ เดี๋ยวเราพามาดูด้านท้ายกันนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ นี่ครับสำหรับเบาะนั่งแถวที่ 3 นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงไหมดูผมพาไปดูตัวยางอะไหล่ก่อนนะครับ ตัวยางอะไหล่อันนี้จะเป็นซับวูเฟอร์ของ Bose นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับในตัวรถ New CX8 นะจากจะเป็นตัว USB ที่ มีค่อนข้างเหลือเฟือสำหรับคนนั่งแล้วนะครับ ตัวแถวที่ 3 นะครับดูครับ แถวที่ 3 เราก็มีตัวชาร์จ USB ด้วยนะครับสำหรับตัว Exclusive ตัวนี้นะครับ คุ้มค่าครับนี่ครับ มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ พูดง่ายๆคือ ทั้ง 3 แถวนะครับ จะมีช่องเสียบ USB หมดแล้วนะครับ นี่ครับ พอนั่ง 3 แถวก็นั่งได้สบายนะครับ อันนี้นั่งได้จริงนะครับ นี่ครับพับเบาะ พับเบาะง่ายนะครับ ตัวนี้ พับได้ เราไม่ได้ใช้เราก็พับลงได้นะครับสำหรับตัวนี้ นี่ครับ มีที่วางแก้ว ชาร์จ USB นะครับสำหรับคนที่เดินทางไกลนะครับ ในแถวสุดท้ายนะก็ สะดวกนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทางไกลนะครับ ตัวนี้ ในตัวฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะสามารถตั้ง ปรับระยะความสูงได้นะ วิธีการตั้งนะครับ เรากดค้างที่ปุ่ม ปิดหรือเปิดตรงนี้นะครับ กดค้างได้เลยนะครับ ประมาณ 5 วินะครับ เสียงจะเตือนนะครับ ตัวนี้จะตั้งไว้เพื่อ เวลาเราไปห้างที่มีความสูงจำกัดนะครับ เราสามารถตั้ง ระยะความสูงได้นะครับ นี่ครับ เวลาปิดนะครับ ดูเซ็นเซอร์ถอยมี 4 จุดท่อคู่นะครับ ตัวนี้เป็นท่อจริงนะครับ ผมพาไปดูตัว ฝาถังน้ำมันนะครับ สำหรับในรถ Mazda ทุกรุ่นนะครับ ตัวฝาถังน้ำมันนี่ครับ รองรับน้ำมันสูงสุด E20 นะครับโซฮอน95 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรนะครับ จะใช้ตัว E85 ไม่ได้นะครับ ล้อและยางขนาดเดิมนะครับ ขนาดขอบ 19 นิ้วนะครับ ตัวนี้ 255 นะครับ 55R19 นะครับ ตัวนี้ครับ สำหรับตัวนี้ โช้คมีขนาดใหญ่นะครับ แต่เบาะนั่งสบายจริงนะครับ ตัวนี้สามารถเอาขึ้นได้ มันเอาขึ้นได้นะครับ นี่ครับ แอร์เย็นทั่วถึงนะมีแอร์หลังตัวเดียวนะ ตัวนี้เย็นถึงข้างหลังเลยนะครับ ไม่เชื่อมาลอง test drive ดูได้นะครับ หรือใครอยาก test drive นอกสถานที่นะครับ โทรหาผมนะ ผมพาไป test นะครับ อันนี้จะเป็นรถใหม่สุดๆเลยนะครับ อันนี้เพิ่งลงนะครับ พอลงเสร็จผมถ่ายให้ดูเลยนะครับ เบาะไฟฟ้าจะเป็นคู่หน้านะครับ แอร์แบ็กมีให้ทั้งหมด 6 จุดนะครับ สำหรับตัว Airbag นี่ครับ หน้าจอใหญ่นะครับ ตัวนี้ผมเสียบตัวใช้แบบไร้สายนะครับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ หน้าจอใหญ่นะครับตัวนี้ ครับ สวยงามครับตัวนี้ สำหรับในรถ CX-8 รุ่นใหม่นะครับ Exclusive นะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้รถตัวนี้นะครับทักหาผมได้ด่วนเลยนะครับ รถค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้ ผมพาดูเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับ 192 แรงม้านะครับตัวนี้ แรงบิดค่อนข้างมหาศาลนะครับ ประหยัดน้ำมันประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับในรถเครื่องยนต์นะครับ 2.5 ลิตรนะครับ ประหยัดเท่านี้ก็ถือว่าประหยัดสุดๆแล้วนะครับดูครับ สีทอง Platinum Quartz นะครับตัวนี้ ใครสนใจนะครับอยากได้รถตัว CX-8 รุ่น Exclusive นะครับเบนซินตัวนี้นะครับ ทักไลน์มาหาผมได้นะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ราคาเดี๋ยวผม จะ แปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ว่าแต่ละรุ่นราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ดูครับ ตัวเบนซิน Exclusive 2.5 นะครับ ตอนนี้นะครับรถมีนะครับ อย่าช้านะครับ แคมเปญพิเศษนะครับ สนใจก็ทักมาหาผมได้ด่วนนะครับ รถจะหมดนะครับ สำหรับในรุ่นใหม่จะยกเลิกตัว สีบรอนซ์เงินแล้วนะจะเป็นตัวสีบรอนซ์ทองตัว Platinum Quartz ตัวนี้แทนนะครับสำหรับในรถ CX-8 ตัวนี้ครับ ผมจะลองขับ สั้นๆให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบสมัยใหม่แล้วนะครับสำหรับตัว CX-8 รุ่น Exclusive นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะลองขับขึ้นเนินดูนะครับ เครื่องยนต์นะครับ 2.5 ลิตรนะครับ 192 แรงม้านะครับ ค่อนข้างแรงนะครับตัวนี้ อัตราเร่งดีนะครับ ตัวนี้จะมีตัว เบรกบนทางลาดชันให้ด้วยนะครับ เหมือน Mazda รุ่นอื่นนะครับเบรกให้สูงสุดนะครับ ไม่เกิน 3 วินะครับ ประมาณ 2 วินะครับ ครับ ไฟหน้าเป็นออโต้นะครับ ตัวนี้ กำลังดีนะครับสำหรับในเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรตัวนี้นะครับ ภายในของ CX-8 นะครับค่อนข้างเงียบนะครับ สำหรับในรุ่นใหม่นะครับ ในตัว CX-8 เนี่ยสำหรับตัวเรือนไมล์นะครับ จะเป็นแบบสมัยใหม่นะครับ หน้าจอจะแบบ TFT แล้วนะครับ ตัวนี้ ดูครับ มีตัว Active Driving Display ด้วยนะครับสำหรับ ในรถ CX-8 เครื่อง 2.5 ลิตรนะครับโอ้ยวิ่งขึ้นสบายครับ เหยียบนิดเดียวนะครับ อัตราเร่งค่อนข้างดีครับ สำหรับตัวใหม่ตัวนี้ นี่ครับ กดนิดเดียวนะครับสำหรับการขึ้นเขาหรือว่าขึ้นทางลาดชันนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องพละกำลังนะครับ ตัว CX-8 เนี่ย กำลังดีครับ 192 แรงม้านะครับตัวนี้ นี่ครับ กล้องนะครับจะเป็น 360 องศานะครับ หน้าจอก็ค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ 8 นิ้วนะครับ ไงใครสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ผมรับส่งทั่วไทยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ วันนี้จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ